กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแตกแล้วนี่นะทุกคนกัมมี่ก็อยู่ในโอซาก้า789เนาะวันนี้ขอมาเล่นเกม Rise Apollo กันหน่อยนะคะ ในค่าย PG ดูรายการจ่ายกันเลยนะจ๊ะ อันแรกเป็น scatter นะคะ ตัวต่อมาเป็น Y เนาะตัวแพงสุดจะเป็นรูปหมานะคะ ถูกสุดก็จะเป็นตัว Q ตัว J เลข 10 เนาะเกมนี้ก็อ่ะเหมือน PG ทั่วๆไปเลย คือค่าย PG ฟีเจอร์หลักจะคืออันนี้นะคะ คือ Y มันจะ ได้จริงๆ Y มาเฉยๆก็มีนะ คือเกมมันก็มีโอกาสให้เราได้ Y เพิ่มนั่นแหละ แล้วก็ ตัวคูณนะทุกคน ถ้าได้ตัวเข้าต่อเนื่องตัวคูณก็เพิ่มเนาะ ก็มีฟีเจอร์ Y อันนี้ก็ไม่รู้นะ เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นแค่ครั้งเดียวเองนะทุกคน ไม่เคยเล่นอีกเลย เพราะมันแตกยาก scatter มา 4 ตัวขึ้นไปเนาะแต่อยากลองหมุนก่อนซื้อดู
มาลองเล่น
ตัว A ป่ะ ตัว Q มาขี้เกียจหมุนและซื้อเลย เอาก็มีกดลด bet ไปตอนไหนวะเนี่ย อ่ะจะลองซื้อ bet 30ละกัน 2,000 นะทุกคนไปโหลด ตาแรกขอกำไรเลยก็ดีนะ หวังว่าจะได้อะไรดีๆ มาจ้ะ ต้องได้ตัวเข้าต่อเนื่อง ได้อย่างเยอะ ดอกแรกได้เยอะเลยอะ ขอให้มีตัวเข้าเหอะ scatter ขาดแค่ตัวเดียวนะทุกคน มาไหม มาเหอะนะ ขาดแค่ตัวเดียว มาเถอะ ขอ scatter ยังมีให้ลุ้นต่อ เปลี่ยนดีๆนะ ให้มีตัวเข้าหน่อย scatter ต้องมาแหละ ลุ้นหลายแถวขนาดนี้ ก็ยังไม่มาแต่ วายอย่างเยอะ ขอให้มีตัวเข้า ขอ scatter ด้วย ลุ้นโคตรเยอะ scatter นะจ๊ะ วายไม่ได้ช่วยเลย จะร้องไห้ อุตส่าห์ได้วายเยอะ super mega win ไป ดูดิ วายมาอย่างเยอะอะแต่ไม่มีตัวเข้า scatter ก็ไม่มา โอ้ย มีตัวเข้าหน่อยเด้อ เหลืออีก7หมุน จะได้กำไรหรือเปล่ารอบแรก เป็นไปได้ขอให้ได้กำไร เริ่มไม่มีตัวเข้าแล้ววะ <laughs> อย่าบอกตัวเข้ามันมาเยอะแค่ช่วงนั้นช่วงเดียว มาหน่อยเถอะ มา รอบแรกเกลือไปแล้วกัน มีตัวเข้าสักที ไม่น่าจะมีแหละ ก็เกลือแต่เกลือไม่เยอะนะทุกคน ดีที่มันยังได้ 2,000 รอบนี้ก็มี่จะลองเบส40แล้วกันเนาะ ซื้อ 3,000 แต่ว่าขอหมุนสักจิตหนึ่ง หมุนพอเป็นพิธีก่อนซื้อ มารอบนี้ขอเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกัน 50 บาท ก็คือ 3,700 หมุนหน่อย ขอให้มันเหมือนที่เล่นเกมโอเปร่าแล้วกันเนาะ ซื้อครั้งที่3แล้วได้กำไรเนี่ย กลัวเกลือจังเลย ซื้อเลยนะคะทุกคน รอมันสั่นเสร็จก่อน มา มีตัวเข้าอีกปะ สวย 3 ครั้งพอดี ซื้อโหลด 3,700 นะคะ รอบนี้ ขอให้ได้กำไร รอบนี้ scatter เยอะด้วย แปลว่าน่าจะรอด 6 ตัวนะทุกคน อ่ะ 16 ครั้งก็ต้องรอดแล้วแหละ ขอให้รอดเด้อ อย่างดีมีตัวเข้า สวยจ้ะ ขอพินมาแถว3 มาหน่อย มาไหม เอาพินมา ไม่มา นึกว่าจะมาให้หน่อยจะได้คูณ15อยู่แล้วอะ เกมมันไม่ล็อกตัวคูณด้วยเนาะ ถ้าไม่มีตัวเข้าต่อเนื่องก็คือเริ่มใหม่ โอ้ยได้หมุนอย่างเยอะอ่ะ ต้องมีตัวเข้าหน่อย ตัว A มาหน่อยแถว3มาขอให้มีตัวเข้าเหอะสักตัวหนึ่ง 1,000 แหละ ถ้าเปลี่ยนเป็นตัว Q นี่สวยเลย ตัว K นะจ๊ะ เปลี่ยนแต่ละที ยังดีมีตัวเข้า อ่ะตัว K ต้องมาแหละ มาเหมือนไม่อยากให้ตังเลยอ่ะ ต้องได้อย่างนี้ มงกุฎดอกไม้ เอ้ย มงกุฎใบไม้ สวย ตัว A ช่องแรกเหอะ ตัว A ช่องแรก ไม่มา จะได้เต็มจอแล้วอะ มาอีก6หมุนทุกคน มันจะเข้าต่อเนื่องถึงคูณ15หรือเปล่าวันนี้ ต้องได้อย่างนี้ ขอต่อเนื่องหน่อย ขอต่อเนื่องเถอะ อ่ะ สวย มงกุฎใบไม้ต้องมาแหละ แถว3ทำไมตอนต้องการไม่มา ตอนไม่ต้องการมาจังเลย ตัว A เหอะ เปลี่ยนดีๆ เปลี่ยนดีๆ โอ้โห อีก3หมุนนะทุกคน โอ้ย ได้กำไรน้อยอ่ะ มงกุฎใบไม้อ่ะต้องมาแหละ ไอตัวเนี้ยมายากเหลือเกิน เหลืออีกไม่กี่หมุน ขอให้มีตัวเข้ารัวๆ ต้องอย่างนี้จ้ะ ตัว A แถว2เด้อ ขอตัว A แถว2ขอให้มีตัวเข้าเหอะ เปลี่ยนให้มันมีตัวเข้า มันจะมีตัวเข้าไหมเนี่ย ได้ Y ทีไรไม่มีตัวเข้าอีกแล้ว ไป เมกาวินเลย ได้คูณ15โอเคอยู่ อ๋อ รอบสุดท้ายไม่มีตัวเข้าเสียดายอ่ะ มา เท่าทุน <laughs> เท่าทุนอีกแล้วทุกคน ยอมเท่าทุนแล้วกัน หรือเราจะลองเล่นเศษ300ไหม มันมีให้ซื้อไหม300 อ่ะกัมมี่จะลองอันน้อยๆแล้วกันเล่นเศษ300นะคะ ก็คือซื้อ225บาทเนาะ เพื่อจะโชคดีได้กำไรเพิ่ม เป็น 14,000 อย่างเงี้ยโอเคเลย ได้แค่4ตัว แต่คิดว่าน่าจะไม่แตกหรอก แตกยาก แต่ตัวเข้ามาเยอะอยู่นะเนี่ย อยากได้ scatter อ่ะ ขอ scatter ได้ปะ200จะได้กำไรเท่าไหร่ เหมือนจะเกลือทุกคนตอนนี้เพราะว่าเราได้กำไรไปแล้วไง ตัวคิวเหอะ เนี่ยขอแต่ละตัวไม่เคยได้เลย มงกุฎดอกไม้มา ใบไม้ดอกไม้ตลอดเลย ไปเรื่อยๆเลยจ้า ตัว A แถวแรก ตัว A มาเหอะ ตัว A ไม่มา มา น่าจะขาดทุนนะ ดีแล้วที่ซื้อไม่เยอะ วันนี้ยอมเท่าทุน นึกว่าจะได้กำไรซะหน่อย สวยเลย ขอให้มีเยอะๆ ตัวเข้าเยอะๆ ได้ตัวแพงด้วย ขออีก ขออีก ตัวเจก็ดี มา แต่ได้เยอะอยู่นะ เบ็ดแค่3บาท มีตัวเข้าก็พอ นึกว่าจะมีตัวเข้าให้หน่อย หมดแหละ เราซื้อเท่าไหร่อะจำไม่ได้ แต่ก็ได้กำไรป่าวะไม่รู้อะซื้อ300เอ้ยซื้อ225ได้กำไร1 บาททุกคนอ่ะพอและปิดเสียงเกมเลย โอเคทุกคนวันนี้ยอมขาดทุนแล้วกันนะคะเป็นเกมที่ แตกยาก เท่าทุนซะงั้นนึกว่าจะได้กำไรนะทุกคนอ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้กัมมี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย